เพื่อน เป็นอีกหนึ่งแขกรับเชิญของพี่นิวนะฮะซึ่งเขาจะมี มุมมองมาเสนอนะว่าเกี่ยวกับการเวลาขายของขายยังไงแล้วขายยังไงถึงขายดีแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับผมต้าฉวางวินเทจนะครับฝากติดตามด้วยครับผม
เริ่มขายเสื้อมานานยัง
ผมขายประมาณ5 ปีแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ครับ5 ปีแล้ว
จุดเริ่มต้นขายอะไร
จุดเริ่มต้นผมขายน้ำสอง
น้ำสอง
จะเป็นทุกคนเลยครับใช่เพราะถ้าพ่อค้าส่วนใหญ่จะเริ่มต้นที่ขายน้ำสองก่อนใช่ครับผมเริ่มจับน้ำสองมาขายแล้วก็เริ่มขยับมาเป็นงานกลางและหั่นหมูครับใช่ครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ทีนี้ที่ได้ถนัดด้านเบเตอร์ก็คือผมจับมาทุกงานเลยมาขายครับมาลองขายโดยการที่ซื้อหัวซื้อกลางซื้อหางซื้อสภาพดี
อ่า
หรือว่าสภาพเตอร์ปนกันมาแล้วก็มาลองขายและผลตอบรับคือฐานลูกค้าผมมันคือเน้นไปทางสภาพเตอร์มากกว่าใช่ครับ
โอเค อ่ะพี่นิวอยากโชว์รูปได้ไหมว่าเซอร์ขนาดไหนอ่ะ
อ๋อ ซื้อขนาดไหนเดี๋ยว
ใช่เซอร์ขนาดไหนอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าสภาพเซอร์อ่ะ
ได้
คือมันอาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่ครับอีกประเภทหนึ่งใช่อีกประเภทหนึ่งที่เขาเน้นการแต่งตัวแล้วก็เน้นแบบสไตล์แฟชั่นของเขาครับใช่ครับเนี่ย
อีกประเภทหนึ่ง อ๋อโอเคอันนี้นะทุกคน สภาพเซอร์แบบนี้คือแบบขาดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับแบบถ้าสมมติยิ่งขัดยิ่งดีใช่ครับผมลองมาทุกทางแล้วแล้วก็มาจบที่สภาพเซอร์
แล้วมาจบที่สภาพเซอร์
ใช่ครับผลตอบรับก็ดี
เซอร์กับ fade
ใช่ครับเซอร์เฟส
อ๋อ นั่นใช้เวลานานไหม
ใช้เวลานานไหมมันขึ้นอยู่กับ คือขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่าเรา มองว่าลูกค้าเราชอบแนวไหนใช่ครับเรา ถนัดด้านไหนด้วยใช่ครับผมตอนแรกผมก็ซื้อเสื้อมาลองขายดูว่าถนัดด้านไหนกลายเป็นถนัดด้านสภาพเซอร์ผมก็ขายสภาพเซอร์แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนก็ ถนัดด้านไหนก็ลองดูก่อนครับ
โอเคต้องค้นหา
ใช่ ใช่ต้องค้นหา
เนาะเพราะคน
สไตล์ตัวเองครับ
นี้ช่วยฝากถึงพวกเพื่อนๆหน่อยที่กำลังมองหาค้นหาแนวทางตัวเอง
ครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะผมที่กำลังเข้ามาในวงการใหม่ๆหรือว่าคนที่อยู่แล้วนะผมอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งอะไรนะช่วงนี้มันอาจจะนิดนึงวินเทจวงการวินเทจอาจจะนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแน่นอนผมรับประกันให้ครับแล้วก็ หาตัวเองให้เจอแล้วก็ฝากกันด้วยนะผมฝากติดตามต้องช่องต้าฉวางด้วยนะผมฝากกันด้วยครับสวัสดีครับ
น่าจะมีใครเป็นแขกพิเศษของพี่นิวเดี๋ยวก็มาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนาะ
ครับ ได้ครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะ
ครับขอบคุณครับ
ก็แวะมาที่ร้านของพี่นิวได้นะพี่นิวจะมีราคาให้ไปทำต่อได้นะมาที่ตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์72 โครงการ2 ห้อง N10 พิกัดง่ายๆเลยนะก็คือมองหาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปตรงด้านหน้าริมถนนนะฮะแล้วก็เดินตรงเข้ามาสุดทางนะฮะก็จะเห็นร้าน Everything by New แล้วพบกัน